มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่รับรอง ฮิตติดกระแสแน่
เกมเสิร์ฟยังเป็นของเจ้าบ้านฮะศรีสะเกษน้องปังปอนเสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับ ตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะแก้ได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้เรียบร้อยเรียอะไรครับทำได้ดีฮะของฝั่งทีมเยือนนะครับสิงห์บูรพาครับ ปังปอนเสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับโอ้ตั้งขึ้นมาได้ครับโบลูกนี้เหยียบไปครับโอ้ ยังแกะลูกมาได้ครับลูกยังไม่ตายครับโอ้ทำได้ดีฮะ น้องโบนั่นเองเอาครับเบาๆครับยังแกะมาได้ยกขึ้นมาใหม่ฮะลูกนี้ยังไงโอ้ยังเปิดขึ้นมาได้ครับศรีสะเกษยกขึ้นมาน้องบอลลูกนี้โอ้ฟาดได้ดีครับ เสิร์ฟลูกนี้เอาฮะเปิดไม่ค่อยสวยแต่ยกขึ้นมาได้ลูกนี้โอ้แล้วลูกนี้ฟาดไปติดบล็อกสุ วิชาธาราฮะน้องโบครับ ลูกนี้อีกครั้งหนึ่งฮะลูกนี้จีไปที่ปังปอนเปิดมาตั้งอีกครั้งหนึ่งน้องบอลลูกนี้โอ้โหกฤษดาเนาสาฮะเสิร์ฟลูกนี้ปังปอนเปิดขึ้นมาได้ยกอีกครั้งหนึ่งน้องบอลลูกนี้โอ้แต่ติดบล็อกครับยังแกะขึ้นมาได้ชลบุรียังไงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ ทำได้ดีฮะ มาดูเกมเสิร์ฟของปังปอนครับเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดศีรษะขึ้นมาได้ครับยกมาอีกครั้งหนึ่ง บองบอลลูกนี้เตะอัดครับลูกนี้ยังไงโอ้โหทำได้ดีหลอกล่อครับ ภูมิพัฒน์ภูมิสง่าครับน้องปังปอนครับเสิร์ฟลูกนี้เปิดศีรษะล้นไปแล้วครับตอนนี้โอกาสทำแต้มของศรีสะเกษครับ เอาครับลูกนี้ยังไงครับ โอ้ยังแกะมาได้ครับศรีสะเกษ โอ้ลูกนี้เอาครับ แม่ยังแกะได้ดีเหมือนกันเอาครับยังไม่ตายลูกนี้ยังไงแต่ยอดโอ้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของศรีสะเกษครับที่เหนียวกว่านะครับ19-20ครับ ปังปอนเสิร์ฟมาลูกนี้ เปิดได้ดีครับชลบุรีเอาครับน้องโบลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับแม่ กว่าจะปิดเกมได้นะครับแม่ ก็ถือว่าในเซตแรกชลบุรีเอาชนะศรีสะเกษไปด้วย 21-19 นี่ก็เคยอยู่สังกัดศรีสะเกษมาก่อนนะเอาครับ เปิดศีรษะแล้วยกขึ้นมาให้เพื่อนลูกนี้เอาครับ ยังแก้ไม่ได้จากโอ้ลูกนี้โอ้ มาแก้ได้ดีครับ
ชลบุรีได้แต้ม 6-1
กลับเข้ามาสู่เกมแข่งขันกันต่อครับ6-1ครับปังปอนเสิร์ฟลูกนี้โบยังเปิดขึ้นมาครับยกเองกินเองฮะโอ้ลูกนี้
ชลบุรีได้แต้ม
ฉีกได้ดี เป็นแต้มของ ชลบุรีครับ รณรงค์แสนพรมมาเสิร์ฟโอ้ลูกนี้ยังเกี่ยวได้ครับล้นเหยียบมาโอ้โห10-9ครับ ศรีสะเกษเสิร์ฟครับปังปอนเปิดศีรษะไม่ดีฮะยกขึ้นมาใหม่ฮะต้องแก้นะโอ้เอาครับ
เสีย
ลูกนี้มา
แขน
โดนแขนนะครับ
12-11
ดูฮะ น้องมาร์ค เสิร์ฟลูกนี้เอาครับเปิดได้ดีครับศรีสะเกษยกมาน้องบอลลูกนี้แต่ยอดครับเรียบร้อยเลยครับ
ศรีสะเกษได้แต้ม
เป็นแต้มของศรีสะเกษ เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับเปิดลูกขึ้นมาได้ยกมาน้องโบยังไงลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ ว่าทำได้ดีอะเกือบไปเหมือนกันนะแม่ ลูกโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ
ชลบุรีได้แต้ม
ออกครับโอ้
เกม
เสิร์ฟออกครับแจกแต้มกับชลบุรี
การแข่งขันใน
ในเซตที่2 เอาชนะไป
ทีมที่ 1ชลบุรีชนะ
21-18 นะครับ พรพักชัยศรีเสิร์ฟโอ้ยเกี่ยวและดียกมาปลายลูกนี้โอ้ยยัง แกะไม่ได้ครับยกมาใหม่ฮะลูกนี้ยังไงโอ้ยเรียบร้อยเรไรครับมา
ชลบุรีได้แต้ม
ณลินชูชราครับ ต้นข้าวลูกนี้เอาครับแม่ยังเปิดได้ดีครับศรีสะเกษ โอ้ลูกนี้ติดครับ ยังแกะมาได้ฮะยังไงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มของศรีสะเกษ นลินชูชราครับน้องต้นข้าวครับ เสิร์ฟลูกนี้ ตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งล้นหรือเปล่าอ้าวครับยังเกี่ยวมาได้ครับ แกะได้ดีครับลูกนี้ฟาดไม่ข้ามครับโอ้เจ้าปลายครับ ในทีมนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตั้งขึ้นมาใหม่ครับน้องปลายลูกนี้โอ้ยเอาละฮะ
ศรีสะเกษได้แต้ม
เตะขึ้นไปติดบล็อกของน้องแมวครับชลสิทธิ์ตีภูมิขึ้นไปบล็อกลูกฟาดของเจ้าปลายได้นะครับ
เปลี่ยนส่ง หมายเลข4 ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้เป๋ไปนิดนึงครับแต่ก็เอาอยู่หรือเปล่าเอาครับ ตั้งขึ้นมาใหม่ร้อนนะโอ้ลูกนี้โอ้ไวกว่าครับเจ้าปลายครับสุริยนต์กุลพิมลนะ
ชลบุรีได้แต้ม
จังหวะลูกมันร้อนนะฮะ น้องต้นข้าวครับปีหน้าจะเป็นต้นกล้าแล้วนะจ๊ะเขาบอก เอาครับ ตั้งขึ้นใหม่ต้องแก้ครับ โอ้ตอนนี้
ดีครับ ศรีสะเกษได้แต้ม
เอาละเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ปล่อยลูกปกตกพื้นเฉยเลยฮะ ต้นข้าวเสิร์ฟลูกนี้เปิดศีรษะแตะออกไปครับเป็นแต้มให้กับชลบุรีครับเก็บ
เชิญครับ
เซตที่1ไปก่อนครับ21-15ชลบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ต้นข้าวเสิร์ฟเปิดศีรษะขึ้นมาได้ครับศรีสะเกษยกมาน้องแมวลูกนี้อุ้ยฟาดได้ดี เป็นแต้มของศรีสะเกษ เอาครับเปิดได้ดีครับน้องตายกมากับน้องปลายลูกนี้แต่ยอนครับโอ้โหลูกนี้ยังไงโอ้โห มา นลินชูชลาครับน้องต้นข้าวเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับศรีสะเกษยกมาลูกนี้โอ้ลูกนี้ฟาดไปติดบล็อกของเจ้าปลายครับสุริยุนคุณพิมล ดักทางได้ดีฮะแม่นลินชูชลาครับชลบุรีเสิร์ฟลูกนี้โอ้เรียบร้อยหรือเปล่าเอาครับแม่ยังแกะมาได้ครับมาดูฮะลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยไรครับ ต้นข้าวครับเสิร์ฟลูกนี้แม่ยังเปิดมาได้ครับศรีสะเกษ เอาครับโอ้แกะได้ดีครับน้องตะ โอ้ลูกนี้เรียบร้อยเลยไรครับ ต้นข้าวเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดเข่าได้ดีครับเอาครับยังไงโอ้ร้อนนะ เจ้าปลายลูกนี้โอ้ยลูกนี้เตะ อัดบล็อกออกไปนะครับเป็นแต้มของชลบุรี จะเสิร์ฟเป็นแต้มหรือเปล่าครับ15-20หรือจะเสิร์ฟแจกแต้มครับเอาครับตะ จับลูกได้ยกไม้กับน้องปลายครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้ยยังไงเกี่ยวทันหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยเลยนะครับจบเลยฮะ
5 เกม กีฬาของทีมสนามครับ
ก็ถือว่าจบว่าฝั่งของชลบุรีบุกมาเก็บ2แต้มได้สำเร็จครับ
ในเซตที่2ชลบุรีชนะ 21-5
ก็ทำให้กับทีมชลบุรีนี่ แรงกิ้งเปลี่ยนทันทีนะครับ เบียดขึ้นไปอยู่อันดับที่5นะครับ ทำให้ศรีสะเกษหล่นมาอยู่อันดับที่6ครับ โอ้โห